จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ 199 บาท สั่งผ่าน Line @horomaster
สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำช่วงเดือนกันยายนครับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับอารมณ์นะฮะค่อนข้างที่สวิงเนี่ยฮะพอสมควรครับ3วันดีนะ4วันอารมณ์โมโหนะมีอารมณ์แบบโมโหได้ง่ายๆต้องใช้คำนี้นะฮะแต่ถามว่าถ้าเราควบคุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณได้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองนะฮะต้องบอกงี้ครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยในหลักโหราศาสตร์เนี่ยดาวประจำตัวของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะฮะคือดาวพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์ตอนนี้หรือดาวประจำตัวนั้นมีตำแหน่งมั่นคงครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรก็ตามทีหรือมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอะไรออกไปปุ๊บเนี่ยนะเราจะเป็น number one นะฮะเราจะเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้คนคนรอบตัวคนรอบข้างในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกกัมมะตนุนะฮะกัมมะแปลว่าการงานครับตนุคือตัวเรานะฮะกัมมะตนุก็แปลว่าดาวเรื่องงานนะเรื่องงานงานนั้นวิ่งหาเจ้าดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้การงานนั้นจะเยอะมากขึ้นมากเป็นพิเศษนะครับงานอาจจะไม่ถึงขนาดว่ากองเท่าภูเขานะก็แต่ว่าทำให้นะคุณมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเช่นถ้าคุณนั้นอยู่ในองค์กรคุณอาจจะได้รับผิดชอบนะงานที่สำคัญจากเจ้านายนะให้คุณและเมื่อคุณรับผิดชอบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นที่ประจักษ์ว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรฮะศักยภาพนะในการทำมาหากินนะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าคุณนั้นเป็นเจ้าของกิจการนะฮะการงานของคุณนั้นนะฮะทำงานนะ ที่หนึ่งนะการงานออกมาดีโอ้เพื่อนของเจ้าของคนนี้นะมาดูสิอู้งานดีจังเลยนะมาใช้บริการนะต่อออฟฟิศคุณอีกนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ซึ่งตัวจุดนี้แหละครับมันก็จะส่งผลดีต่อเรื่องเกี่ยวกับรายได้ของคุณครับดาวการเงินโคจรทับจุดเกิดณขณะนี้แปลว่าเจ้าดวงชะตาชีวิตมีเหตุที่จะมีเงินเข้ามานอกจากเรื่องของการงานที่ได้อยู่แล้วอาจจะมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฮะเข้ามาด้วยดาวการเงินนะฮะตอนนี้ทับจุดเกิดมีตำแหน่งเป็นมหาจักรนะฮะมหาจักรแปลว่ายิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโบนัสเข้ามานะฮะได้เงินพิเศษเข้ามานะฮะมีช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับบางคนบอกอาจารย์อยากที่จะกู้หนี้นะเพื่อไปลงทุนไปทำอะไรไปซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองนะซื้อบ้านซื้อรถนะฮะก็สามารถที่จะใช้จังหวะตอนนี้นะฮะนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมต่างๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จลุล่วงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับก็ขอให้สบายใจได้นะส่วนเรื่องของ นะ ความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งเรื่องของความรักครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับดาวเรื่องคู่ครองก็กลางๆนะไม่ดีไม่ร้ายนะฮะเคยมีชีวิตแบบไหนเรื่องของคู่ครองก็เป็นแบบเดิมเช่นถ้าคู่ครองราบรื่นนะก็ ตอนเย็นไปเจอจ๊ะเอ๋การกินข้าวด้วยกันก็เหมือนเดิมฮะแต่สมมุติว่า ถ้าใครนั้นนะฮะมีคู่มีแฟนที่ทะเลาะกันตรงนี้ก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ต้องใช้คำนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมเนี่ยนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนรักเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับชะตาเดิมของคุณนั้นว่าดีนะแปลว่ารักกันก็รักกันเหมือนเดิมถ้าร้ายก็ปวดเสียนเวียนเกล้ากันเหมือนเดิมนะครับผมตามนี้ส่วนใครที่นะเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ก็จะเนื้อหอมนะฮะก็จะมีคนน่ะคอยเที่ยวแล้วเที่ยวขื่อต่อตัวคุณเองถ้ามีคนมาจีบก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ